Stay with me.
สวัสดีครับ พบกับกับผม Kxync Channel และเกม FIFA Online สาม ในรายการ ฟีฟ่าเต็มข้อ ไม่ต้องเทพทรูคุณก็เทพได้ครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผมมามาสังเวยนักเตะกันแล้วนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยอธิบายกติกากันก่อนนะครับผมก็จะเป็นส่งเข้ามาได้ครับทาง Inbox Fanpage Facebook นะครับผมลิงก์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับก็ตามกติกาครับบวกห้าขึ้นไปนะครับราคาสิบล้านขึ้นไปผมก็โอเคแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ไอ ดี แรกนะครับเริ่มกันด้วยนักเตะไทยนะครับผมซึ่งผมก็ไม่เคยหวดนักเตะไทยมาก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสเป็นโชคนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณ ไอ ดี จากน้องทิติพันธ์นะครับผมน้องเขาส่งมาให้ด้วยนะครับ ก็เป็นนักเตะไทยขึ้นบวกห้าวันนี้ก็มีสอง ไอ ดี ด้วยกันนะครับเฉพาะนักเตะไทยนะถ้ารวมๆน่าจะเป็นสี่ ไอ ดี นะครับผม ก็มา ครับผมน้องทิติพันธ์นะครับเขาบอกว่าให้อ่า ตีตัวล่อนะครับตัวล่อที่เป็นบวกสองขึ้นไปนะครับผมแต่ผมเห็นอยู่หลายตัวนะยกเว้นไอตัวนี้นะครับพาติลิมอน มันเป็นบวกห้าขึ้นบวกหกผมไม่กล้าหวดนะครับเดี๋ยวเอาสองบวกหนึ่งเล่นแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันแหกก็ช่างมันนะครับจะได้ไม่เสียดายนะครับผมน้องเขาบอกว่าเจอบวกสองขึ้นไปตัวไหนหวดให้หมดเลยนะครับได้ครับผมจัดไปนะครับ ก็อยากจะรีวิวนะครับผมอยากจะรีวิวว่าอ่า ระบบแพทใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างอะไรมากนะครับผม ก็นิดนึงแล้วกันนะครับผมก่อนอื่นเนี่ย การอ่า การตีบวกนะครับผมก็ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นอ่า เรียกว่าอะไรเดี๋ยวเพิ่มเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ดีกว่าการ์ดเพิ่มเพิ่มโอกาสเพิ่มโอกาสการตีบวกให้สำเร็จมากขึ้นนะครับ ก็ ถ้าเราเลือกอะไรสักอย่างเนี่ยถ้ามันไม่ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากมุมด้านซ้ายนะครับ ถ้ามันแค่เพิ่มโอกาสอย่างเงี้ยแต่มันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่ขึ้นนะครับผมมันจะเป็นแค่ลูกศรขึ้นนะครับแต่ถ้ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมยัง เดี๋ยวถ้ามันมีบวกศูนย์เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะครับผม ก็ที่เพิ่มเข้ามาอีกครับผมก็เป็นซื้อนักเตะในนี้ได้เลยนะครับอ่ายกตัวอย่างฟรองริเบรี่นะครับกดค้นหาปุ๊บอ้าวไม่มีขายนะครับอ่ามันก็จะสอนพวกนี้นะครับ ว่าในตลาดเป็นไงซื้อเลยไหมนะครับประมาณนี้อ่าทริสซองโดนะครับ ก็กดเข้าไปอ่านะครับนี่คือตลาดนะครับ ประมาณว่าถ้าตีแหกสามารถซื้อต่อมามาแหกอีกได้เลยประมาณ ครับผม มา เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปหาตัวให้มันแหกก่อนนะครับผม แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามานะครับ จะเป็นการกู้คืน อ้าว ติดซะงั้น ไอ้ ไอ้ห่า ก็การกู้คืนนักเตะครับผม การกู้คืนนักเตะก็จะเป็น อ่า การกู้คืนได้สองครั้งอ่ะ คือถ้า ถ้าครั้งแรกมันแหกแบบนี้ใช่ไหม อ่า มันจะกู้คืนก่อน อ่า กู้คืนธรรมดา แล้วก็ถ้าเราไม่พอใจเนี่ย เราสามารถกดกู้คืนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ อ่ะ มันจะแลกกับ อ่า แต้มที่เรามีนะครับผม ก็อันนี้ใช้พันสองใช่ไหม ในการกู้คืนใหม่นะครับผม ก็ไม่ใช้อะนะ อันนี้คือระบบใหม่นะครับผม ตัวล่อเยอะอะเนี่ย กี่ตัวเนี่ย <laughs> เยอะเหมือนกันนะครับ เยอะเหมือนกันตัวล่อทั้งนั้นเลยนะครับผม อ่า โอเค ได้บวกศูนย์มาแล้วนะครับ นี่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันจะขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ อ่า นี่คือระบบใหม่นะ ระบบใหม่ที่มันเข้ามา คือถ้า ถ้ามันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันจะขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันไม่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าใช้เพิ่มโอกาสเนี่ย อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มา จัดไปครับ ดีโก้มิลิโต้นะครับ ติดซะงั้น <laughs> แหม่ตัวล่อติดไปสองตัวแล้วเนี่ย ถ้าตัวล่อติดนี่เหมือนจะมีลางนะครับ ทุกคลิปเลยครับผม อ้าวติดอีกแล้ว <laughs> อีกแล้วครับท่าน มาลองระบบใหม่ซื้อ ดิเอโก้มิลิโต้ หนึ่งตัวครับผม นี่ซื้อจากหน้า อ่า เขาเรียกอะไร หน้าตีบวกเลยนะครับผม ดีไหมนะครับ ไม่รู้สินะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดีหรือเปล่านะ ตัวล่อบางทีก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ ตัวล่อ แต่แค่เอามา อ่า หลอกตัวเองอย่างนี้ดีกว่า ถึงเวลาของทริสตองโดนะครับผม โอเค มา บวกห้าครับ หกสิบหกล้านนะครับ แต้มไม่พอครับ ตัวล่อหวดไปหมดแล้วครับผม มา ก็ก่อนอื่นนะครับผม ห้าบวกหนึ่ง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าน้องเขาจะเก็บไว้หรือเปล่านะครับ ผมเลยไม่หวดนะครับ แต่ว่าตัวที่เหลือผมหวดไปหมดแล้วนะครับ ก็อย่าโกรธกันเลยนะ <laughs> มา ทริสตองโดครับผม บวกห้า หกสิบหกล้าน มา เปลี่ยนเป็นโกเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นนายประตูนะครับ แต้มไม่มีครับผม ตัวล่อหวดหมด ลุยกันเลย ฮึบ มา ทริสตองโดขึ้นบวกห้า มา หกสิบล้าน หกสิบหกล้าน มา ชนสี่ที สองแล้ว สาม เอาแล้ว สี่ ฮึบ ลุยแล้วครับ ค้าง เฮ้ย มาแล้ว ไปลุย มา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 แล้ว เยส โอ้โห อย่างนี้ก็เฟสเฟ่เลยครับผม แม่ ล่อไปกี่ตัวเดี๋ยวดูกันเอาเองนะ <laughs> เหมือนไอดีน้องเขาจะมีบุญเยอะมากเลยอะ คือแบบตัวล่อก็ติดไป สองสาม ตัวนะ แล้วก็มาหวดตัวที่ต้องการหวดอีกนะครับ ก็ได้ทริสตองโดบวกห้าไปก็ดีใจด้วยนะครับ กับน้องอ่าทิติพันธ์นะครับผม เปลี่ยนเป็นโกให้เรียบร้อยแล้ว ชนไปสี่ทีตามสูตรนะครับ เกือบลืมแล้วนะครับผม ก็โอเคครับผมดีใจด้วย ลุยกันต่อเลยครับ ไอ ดี ที่สอง ยังอยู่กับคนไทยนะครับ ก็ ส่งตัวไทยมาก็จัดตัวไทยนะครับ สอง ไอ ดี เน้นๆนะครับวันนี้ตัวแรกเคลียร์ไปแล้วนะครับ หล่อมากครับผมทริสซองโดนะครับ ตัวนี้อดิศักดิ์นะครับ เพียวๆไม่ต้องล่อครับ แต่ว่าใช้แต้มนะครับผม ผมจะใช้วิธีเดียวกันกับเมื่อกี้เลยนะครับ คือชนสี่ครั้งครับผม ครั้งนี้ใช้แต้มนะครับ ครั้งที่แล้วใช้ตัวล่อ มาครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจัดกันเลยดีกว่า <laughs> มา อดิศักดิ์ไกรสอนขึ้นบวกห้า แปดสิบสามล้าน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  เฮ้ย มาชนสี่ที เฮ้ย หนึ่ง เฮ้ย ครั้งที่สอง เฮ้ย มา สาม เอาละเว้ย ครั้งที่สี่ เอาวะฮึบไปแล้ว แปดสิบล้าน มาไหม มาไหม มาเออ เออ โอ้ <laughs> ไม่มาครับผม นี่คือเพียวๆนะครับ ก็ยังไม่ได้บอกเลยนะว่าเป็น ไอ ดี ของใครยังไงมาถึงผมหวดเลยครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ไอ ดี จากน้องบอลนะครับผม น้องบอลส่ง ไอ ดี เข้ามาร่วมสนุกให้นะครับ ก็ส่งมานี่น้องบอลนี่เหมือนใจแหกบ่อยมากนะ <laughs> ตัวนี้ก็แหกบ่อยครับผม ก็เป็นอีกตัวนะครับผม กู้คืนดีไหมเนี่ย สองแสนสี่หมื่น แต้มนะครับ ก็ไม่กู้ดีกว่านะครับ กู้คืนได้ตั้งบวกสามนะครับผม ก็เดี๋ยวไปบวกสี่แล้วก็ส่งมาใหม่นะ <laughs> ขอบคุณน้องบอลครับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ส่ง ไอ ดี เข้ามาร่วมสนุกนะครับ แต่ว่ามันแหกอะ ทำไงเดียว <laughs> บวกเพียวๆนะครับ ไม่ต้องใช้ตัวล่ออดิศักดิ์บวกห้านะครับ สูตรเดียวกันกับตีทริสซองโดเมื่อกี้เลยนะครับผม ก็เสียใจด้วยครับผม มาครับผมน้องบอลก็ส่งมาแหกไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะ ก็ยังไม่เข็ดนะครับ ยังส่งมาอีกนะ ติดไปหนึ่งตัว แหกไปหนึ่งตัว นี่ก็จะเป็นสี่บวกหนึ่งอีกหนึ่งตัวครับผม ก็โอ้โหนะครับ ตัวไทยเมื่อกี้นะครับ ซึ่งผมไม่เคยหวดมาเลยนะครับ แหกหนึ่งติดหนึ่งนะครับ ก็ดวงใครดวงมันนะ <laughs> ครับผมนี่เลยครับดวงของแท้นะครับผมต้องขอขอบคุณ ไอ ดี จากน้องอ่าประกรณ์แสงทองนะครับผมส่ง ไอ ดี เข้ามาตอนผมอัดวิดีโอเป๊ะๆเลยนะครับผมก็นี่นะครับจัดมาให้เลยครับผมสี่บวกหนึ่งมิกาเอลเอสเซียนปีศูนย์หกครับผมถ้าบวกห้าติดยี่สิบสามล้านครับผมก่อนอื่นครับตัวล่อนะครับไมคอนครับผมโอเคครับผมโอเคไม่เสียเวลาต่อไปแล้วครับลุยกันเลย let's go มิกาเอลเอเซียนบวกห้า ยี่สิบสามล้านฮึบมามาเอเซียนสี่บวกหนึ่งขึ้นบวกห้า ยี่สิบสามล้านมาไหมมาไหมมาไหมจะชนกันอีกไหมพอแล้วมั้งลุยกันเลยครับผมลุยกันเลยลุยกันเลยครับผมบวกห้า ยี่สิบสามล้านมาไหมมาไหมเออเจ๊งอีกแล้วว่ะตัวนี้ก็เจ๊งว่ะโอ้โหกู้คืนไม่ได้ด้วยนะ <laughs> โอ้ถ้ากู้คืนหนึ่งแสนสองหมื่นแต้มนะครับเอ่อทีนี้ต้องขออนุญาตน้องเขาใช้แต้มแล้วนะครับผมเสียดายนะเสียดายแทนนะครับผมมาแสนสองหมื่นแต้มนะครับก็สักหน่อยสักหน่อยโอ้โหได้บวกหนึ่งด้วยโอ้น้องเขาส่งมาปุ๊บปั๊บแล้วผมก็หวดปั๊บปุ๊บอย่างเงี้ยเออเจ๊งไปแล้วนะครับก็ล่อก็ล่อไปแล้วนะกูบวกสองให้แม่งเลยดีกว่านะครับพิเศษใส่ไข่ <laughs> โอ้โหไม่น่านะก็นะเอาบวกสองไปนะครับผมน้องประกรณ์นะครับผมเสียใจด้วยนะส่งมาครั้งแรกก็แหกทันทีนะครับผมก็เออวะ <laughs> ณเวลาต่อจากนี้ไปนะครับก็ได้เวลาของแสงม่วงกันแล้วมานะครับผมนี่เลยครับลูคาคูขึ้นบวกเจ็ดครับผมแหมจิตใจทำด้วยอะไรนะ <laughs> แหมบวกหกยังไม่พอใจใช่ไหมนะก็ครับผมบวกหกก็หนึ่งร้อยหนึ่งล้านแล้วนะครับนี่บวกเจ็ดร้อยห้าสิบหกล้านครับผม จะเอาอ่าแสง แสงม่วงยังไม่พอนะครับ จะเอากรอบทองด้วยครับผม มาก่อนอื่นครับขอบคุณ ไอ ดี จากน้องอ่านฤเบศนะครับนฤเบศนะจ๊ะนะครับผมส่ง ไอ ดี เข้ามาให้นะครับ เป็นแสงม่วงแล้วนะครับ ทีนี้ไม่ใช่แสงทองแล้วนะเว้ย <laughs> นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ขึ้นบวกเจ็ดลูคาคูหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านนะครับ งานนี้บอกได้ตรงๆเลยว่าแข็งโป๊กนะครับผมถ้ามันติดนะ <laughs> เทียบเท่าด็อกบาร์ Xi กันเลยทีเดียวนะครับ น้องเขาบอกว่าอ่านฤเบศบอกว่าจะชนกี่ทีก็แล้วแต่พี่เลยนะครับผมได้ครับไม่มีปัญหาจัดให้ครับผมฮึบ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านนะ หล่อๆกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเค ชนกี่ทีก็ขอบ่นกันไปก่อนนะครับตัวนี้มันแข็งจริงอะนะถ้าบวกเจ็ดติดเดี๋ยวเรามาหากรอบทองกันนะครับผม มา มา ลูคาคู ลูคาคู พร้อมไหมลุยลุย ลุยไปแล้วไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านมาไหมมาไหมมาไหม โอ้โหเป็นการแหกอ่าสามตัวติดนะครับผม ก็จากที่ดูแล้วเนี่ยคือ <laughs> คือยังไงเดีย คือ ไอ ดี แรกเขาเอาไปติดหมดแล้วนะครับโอ้โหกู้คืนได้บวกสามด้วยนะครับผม ไอ ดี แรกเขาเอาไปหมดแล้วครับโควต้าติด ไอ ดี แรกเอาไปเยอะเลยครับตัวล่อก็ติดนะครับตัวหลักก็ติดครับผมที่เหลือก็เลยไม่ได้ติดกับเขานะ <laughs> ทำใจไปนะครับผมน้องนฤเบศก็ต้องขอความแสดงความเสียเสียใจด้วย <laughs> พูดไม่ถูกเลยกูนะครับขึ้นบวกเจ็ดนะครับ มาแล้วครับผมตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายจริงๆเลยนะ <laughs> มันไม่รู้จะสุดท้ายไปไหนแล้วนะครับห้า ไอ ดี แล้วครับผม ติดแค่ ไอ ดี เดียวนะ นี่เลยครับหลุยส์ซัวเรสขึ้นบวกห้าครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านนะครับซัวเรสสองพันสิบห้านะครับแล้วเดี๋ยวอัพ patch ใหม่มาซัวเรสตัวนี้จะโหดขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับก่อนอื่นครับขอขอบคุณ ไอ ดี จากอ่าน้อง เอสไทยหรือเปล่าวะผมอ่านผิดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะก็อ่านตามนี้แล้วกันนะครับผมส่งเข้ามาให้ครับเป็นแสงม่วงอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณด้วยนะครับผมให้ใช้แต้มด้วยนะครับส่วนจะชนกี่ทีก็ไม่ได้บอกไว้นะครับผม มา เขาฝากให้จัดแผนด้วยนะครับก็ได้ครับผม รอไปก่อนนะครับ รอไปก่อนนะครับ ก็จากที่ดูแผนแล้วมันก็ดีนะ มันดีอยู่แล้ว อ้าวเหี้ย ติดพายเยอะ <laughs> โอ้โห เอาละเว้ย งานนี้ <laughs> ตัวล่อติดอีกแล้วครับผม แหม มีดวงกับตัวล่อจริงๆนะ <laughs> มา ซื้อกันหน่อย พาเย็ดตัวเดียวตัวเดียว แหม มา ตัวเดียวเลยติดบวกห้าไปมา <laughs> โอเค โอเค แหกไปแล้วครับ แผนจัดไว้ให้แล้วนะครับ ก็มันดีอยู่แล้วนะ อย่างที่บอกมันดีอยู่แล้วครับผม ก็แต่งเติมเสริมแต่งนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูถ้าไม่ถูกใจตรงไหนก็ปรับเอาเองแล้วกันนะครับผม โอเค ได้เวลาแล้วครับ หลุยส์ซัวเรส สองพันสิบห้า ขึ้นบวกห้าครับผม ก็นะ ในในคลิปมันก็ยาวแล้วนะครับ มีหลายคนถามมาว่าพี่เอารูปนักเตะมาจากไหนนะครับ ผมมาสองที่ครับผม จากอ่าเว็บของร้านไอเดียดีนะครับ แล้วก็อ่าเว็บ คิวพิก FIFA คิวพิก นะครับผม สองที่นี้นะครับ ส่วนลิงก์เนี่ยไปหาใน Google แล้วกัน ผมจำลิงก์ไม่ได้นะครับ คือผมเก็บไว้ในเครื่องเวลามีแพทใหม่ก็ค่อยก๊อปใส่เอานะครับผม โอเค มา ลุยกันเลย หลุยส์ซัวเรส สุดท้ายของสุดท้ายใช้แต้มด้วยนะครับผม มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้าน มาเหอะแม่เจ้า <laughs> ลุย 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 ไม่ชนให้มากเรื่องแล้ว มา ลุยกันเลย ไป เฮ้ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้าน ซัวเรส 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 อ๋อ อะไรวะเนี่ย โอ้ กู้คืนได้บวกหนึ่ง โอ้ จากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านครับผม แม่จะกู้ใหม่ก็ไม่พอนะครับ แต้มไม่พอ ก็โอ้โห หล่อเลยเนี่ย ถ้าติดขึ้นมาเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้าน น้องเอสไทยเขาก็ส่งมาครั้งแรกเหมือนกันครับผม วันนี้ก็มีแต่ครั้งแรกของหลายๆคนนะครับ ก็แหกไปหลายๆคน <laughs> นะครับผม ก็เสียใจด้วยครับผม ปกติส่งมาครั้งแรกก็จะเป็นกันแบบเนี้ยนะครับ นี่ก็ครั้งแรกสี่คนนะครับ อีกคนนึงก็ส่งมาหลายครั้งแล้วก็ยังแหกอยู่นะครับผม ก็เสียใจด้วยครับกับหลายๆคนนะครับ ก็ติดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ มันเอาไปแดกหมด ไอ้นี่ก็ซัวเรสก็พาเย็ดเอาไปแหกนะครับผม เอาไปแดก เออ <laughs> พาเย็ดติดแล้วนะครับ ซัวเรสก็แหกบวกหนึ่งนะ <laughs> ทำอะไรไม่ได้จริงๆว่ะ เออ โอเคครับก็นะ กติกาได้บอกไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านไหนที่ถูกใจชอบใจนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมจะถึงพันแล้วนะครับผมเกือบเก้าร้อยแล้วมั้งตอนนี้นะครับ ก็ Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเดี๋ยวตอนหน้าเรามาหวดกันต่อครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้กับผม Kxync Channel เกม FIFA Online สาม รายการ FIFA เต็มข้อ ไม่ต้องเทพทรูคุณก็เทพได้ ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ